วันนี้เดี๋ยวเอารถดั้ม มาทำงานนะครับผม หลังจากที่เปลี่ยนเฟืองท้าย จากของเดิมนี่ เป็น9939ตัวนี้เป็น838เอาจะถอยไปไหนนะ <laughs> ไม่ได้ดึงเบรกมือด้วยนะครับเอาสวัสดี FC พี่น้อง ชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยว เช้าวันนี้ผมจะเอาดั้มมาทดลอง เฟืองท้ายใหม่นะครับผม <coughs> ว่าจะ สุดจัดประหลัดบอกขนาดไหนว่าจะ คล่องตัวกับเดิมหรือไม่อย่างไรนะครับ <coughs> เดิมเป็นเฟืองเร็วครับผม เฟืองมากับรถเฟืองเร็ว พอดีเฟืองเดิมมัน หมดสภาพแล้วครับผม เลยจัดเฟืองใหม่หมดไป 20,000 กว่าบาท นะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ช่วยกันเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผมยังไงก็ติดตามเขาด้วยครับผม เดี๋ยวเช้านี้มาดูทีมงานกันหน่อย ทีมงาน ของเรา ยันจุก จุก น้ำมันหมดบ่
ครับ
ไอ้เจ๊ก็บอกว่า มันขุดได้ก็ขุดไปก่อน เพราะมันเตือน
เมื่อวานได้สองทางเองพี่ผมไปเก็บงานตรงนู้นด้วยนี่เมื่อวาน
เหรอ
หลังประมงกละ
แล้วมันเตือนไอ้กี่ขีดแล้ว
เตือนติดต่อเนื่องเลยครับตอนนี้
กี่รอบแล้ว
นานๆจะเตือนครับ
แล้วไอ้ตัวเข็มใหม่อ่ะ
จะไม่ก็กลางเลยพี่
กลางแดงแต่ว่ายังไม่ลงสุดใช่ไหม
กลางตัวแดงเลย ครับ
ไปได้อยู่เดี๋ยวแกไปเอาน้ำมันอีกเดี๋ยวเราทำงานเลย ไหนโอ้ <coughs> วันนี้ <coughs> โอ้ เดี๋ยวโอ้ขับ สมอไปก่อน เดี๋ยวจะลองรถหน่อยพักหนึ่ง เป็นไงคันนี้ ขับเป็นไหม
ก็ยากอยู่พี่
ฮะ
ยากที่เกียร์เนี่ย
อยากที่เกียร์ เป็นไง
มัน เหมือนกับเราใส่เกียร์ไม่ถูกนี่
มันรูดหน่อยใช่ไหม
มันคึกคึก
มันต้องงั้นแหละมันบางทีมันต้องรอรอบมันหรือว่าต้องตามจังหวะบางทีจังหวะมันใส่ได้มันก็ไม่ดัง
วันนี้น่าจะวิ่งนี่
ฮะ
ตรงรถไถ
วิ่งตรงไหน
ตรงรถไถจอดนี่
อ๋อ
ที่ว่าเราเทไปก่อน30 เที่ยวหรือเปล่า
เหรอ
ครับผม
ใกล้ๆเนาะ สองคันก็ได้อยู่ ไป
อีเยไปเตือนแล้วมันจ้องนี่ทาง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ยีแต่จีให้ไป
นั่นแหละเดินไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้หรอกเพราะว่ามันขึ้นเชียงสบายไป
ก็ เดี๋ยวออกงานกันแล้วครับผม <coughs> โอ้โห สวนเจแคทนะครับ ออกแบบทำ ศาลากลางน้ำด้วย นี่พากันขุดสระกันเองนะครับผมแล้วก็ ทำเป็นศาลายื่นออกมา กลางน้ำนะครับผมแล้วก็ใบเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร โอ้ฝีมือช่างสุดยอดเลย เอาใครอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อช่างได้ครับ ทีมงานช่างของเรานี่ฝีมือจริงครับผม ทำตัวนี้ก็เป็นเดินไปเลี้ยงปลาได้นะครับผมแล้วก็ใส่ตะแกรงเหล็กนะครับ ป้องกัน การพลัดตกนะครับก็สวยงามนะครับผมดี เป็นบ่อของเจแคทนะครับผม เอา ไป ออกงานแล้วครับผม ไปอาจารย์จุก อาจารย์จุกนี่ คนขับ แมคโครมืออาชีพครับผม ประสบการณ์นี่ หลายปีครับผมไม่ต้อง เป็นห่วงเลยครับผม ขุดลอกขุดโคกหนองนาขุดบ่อขุดคลอง ฝีมือนี่สุดยอดนะครับ ได้มาประจำการกับทีมงานเรา คนก่อนๆนั้นก็ อยู่ไม่ได้ครับผม บางทีก็ให้ไปขุดบ่อก็ขุดไม่เป็นก็ <laughs> หนี บางคนก็ ลีลาเยอะเอาลีลาเยอะอยากไปก็ไป เราก็หาคนใหม่ครับผมเพราะว่าคนขับไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี้นะครับ เดี๋ยวเรา จะย้ายไป ที่หน้างานนะครับผม <coughs> ทีมงานเราก็ ถือว่า โชคดีเหมือนกันนะครับที่ได้รถแมคโครคันใหม่ ก็ปัญหาก็อาจจะยังไม่มีเท่าไหร่นะครับก็คล่องตัวเลยทีเดียวนะครับผม ไป ขุดตรงนี้แหละครับตรงที่รถดั้มจอดนะครับผมหน้างาน เดี๋ยวเราจะไปลอง เฟืองท้ายใหม่ดูหน่อยว่าสุดจัดขนาดไหนนะครับผมไปเดี๋ยวไปกัน ตอนนี้เราขึ้นมาบนดั้มแล้วครับผม เดี๋ยวจะ วิ่งใกล้ๆนะครับผมวิ่งใกล้ๆยังไม่ถึงกิโลนะครับน่าจะประมาณ500 เมตร เฮ้ย เป็นไรลูก โอ้เบรก เอาคันแรกเป็นของ เจ๊แคทนะครับ ฮีโน่สมอนะครับผม <laughs> เอา เอ้ยยังไงวะโอ้ เอาไป เอา ตัวนี้จะเป็นเฟืองเร็วครับผมฮีโน่ สิงห์ไฮเทคนะครับ ช่วงขึ้นเนินนี่ต้องใช้แรงหน่อยนะครับ โอ้ จันจุกนี่ลอกหน้าดินได้สวยมากครับผม เสมอมากเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราจะไปลองเฟืองใหม่ดูครับผมว่าจะ โอเคไหม ผัดกันเต็มกล่องเลยครับพี่น้อง เอา พอแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราจะ ทดสอบ <laughs> จะแรงเปล่าวะ ไป ใส่เกียร์หนึ่งดูสิ ไป อู้ เบามาก ออกตัวไม่ต้องเร่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะ รอบกันที่ 1,500 ครับผมลองขึ้นเนินดู โอ้ โห คันเร่งเนี่ยไม่ต้องแตะเลยครับ เบา เบาหวิวเลยครับพี่น้อง838ครับ โอ้ เฟืองเก่านี่ต้องเร่งครับต้องเบิ้ลหน่อย แต่เฟืองนี้นี่ เบามาก ไม่ต้องเร่งเลยครับผม ดีมากเลย <coughs> เนี่ยรอบอยู่ที่ 1,000 นะครับเนี่ย รอบมาถึง 1,000 เนี่ยวิ่งสบายๆนะครับผม เพราะว่ารอบเฟืองมันได้ โอ้เร็วเลย แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันเฟืองมันพังไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน ก็เลยถือโอกาสนี้เอาเฟืองช้าๆเลย มันก็จะได้ สะดวกสบายในการวิ่งดินนะครับผมเจอดินหนืดๆนั่นก็ไปได้นะครับ โอ้ตรงนี้เองนะครับผมวิ่งไม่กี่นาทีเอง ตีใกล้ๆนะครับ เอา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่แวะมาติดตามรับชมคลิปนะครับ ยังไงฝากติดตามที่ช่อง YouTube กันด้วยครับผม การทดสอบเฟืองใหม่ก็แรงนะครับผมแรงมาก ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ